ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่อง Love Switch รักสลับตัวตอนที่สิบสองวิตกกังวล ต้าต้ามินเอ่ยเรียกและพยักหน้าส่งสัญญาณว่าเขามาแล้วต้าพยักหน้าตอบกลับรับรู้ถึงการมาของเขาแล้วการแสดงก็ผ่านไปอย่างราบรื่น หลังจากลงจากเวทีมินนั่งลงเก็บอุปกรณ์และกีตาร์ใส่กระเป๋าพลางนึกถึงคราวที่แล้วตอนที่วิญญาณเขาถูกดึงเข้าร่างน้องชายครั้งล่าสุดใช้เวลาไปแค่ชั่วโมงกว่าๆยังทำให้มีนรู้สึกเพลียตอนนี้เขาเข้ามาได้สองชั่วโมงแล้วเขาจึงกังวลว่ามีนจะไม่ไหว ต้าต้องรีบกลับแล้วเออไปดิเดี๋ยวบอกหัวหน้าก่อน เมื่อเก็บกระเป๋าเสร็จเตรียมลุกขึ้นมินก็เหมือนจะวูบลงจึงนั่งอยู่เฉยๆครู่หนึ่งต้าก็เดินมาพร้อมหัวหน้า ต้ากระเป๋าช็อกโกแลตในกระเป๋ามินจำได้ว่ามินเคยบอกไว้ถ้าไม่มีแรงให้กินอะไรหวานๆและมินเองก็พกช็อกโกแลตติดตัวตลอดเวลาต้าเข้าใจทันทีรีบแกะห่อช็อกโกแลตส่งให้มิน ปากกลับบ้านต้าจะพยุงมินลุกขึ้นแต่เทมเข้าไปช่วยเสียก่อน ขอบคุณครับหัวหน้าหัวใจของเทมกระตุกมินไม่ได้เรียกเขาว่าหัวหน้ามาสักพักแล้วคำว่าพี่ที่ได้ยินจนชินหูวันนี้เปลี่ยนไปแต่ก็ไม่เท่าความกังวลที่เห็นคนตรงหน้ามีอาการผิดปกติ อาการแย่ขนาดนี้ไปโรงพยาบาลเถอะไม่ได้นะมินต้องกลับไปที่บ้านก่อน ต้าคานขึ้นมาทันทีผมต้องกลับบ้านเทมไม่ค่อยเข้าใจในความดึงดันของทั้งสองคนแต่ก็ไม่ได้ห้ามและขออาสาไปส่งเพราะต้าคนเดียวคงจะพยุงร่างของมีนที่โตกว่าไม่ไหว บ้านบุญรัตนเดชาต้าลงจากรถรีบมาเปิดประตูใหญ่ของบ้านอย่างคุ้นชินเทมพยุงมีนที่ดูเหมือนตอนนี้จะหลับไปแล้วไปโรงพยาบาลเถอะเทมกังวลจนต้องย้ำอีกครั้งเดี๋ยวไปค่ะแต่ตอนนี้ต้องพามินไปที่ห้องก่อน ทั้งสองช่วยกันพามีนไปที่ห้องนอนเทมเริ่มหงุดหงิดและไม่เข้าใจในความดื้อรั้นของทั้งสองคน เกิดเรื่องบ้าอะไรอาการหนักขนาดนี้ทำไมไม่ไปโรงพยาบาล ความสงสัยไม่ทันจบพอหยุดตรงหน้าห้องก็โดนกันไม่ให้เข้าไป ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหัวหน้ารอข้างนอกนะคะที่เหลือต้าจัดการได้ เขาชะงักแต่ก็พอเข้าใจได้ทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวความน้อยใจที่เหมือนจะก่อตัวก็สู้ฤทธิ์ของความเป็นห่วงไม่ได้ เขาทำได้แค่เพียงยืนรออยู่หน้าห้องเท่านั้นภายในห้องนอนมีนยังคงนอนไม่ได้สติแต่ลมหายใจที่สม่ำเสมอของมีนทำให้รู้ว่ายังคงมีชีวิตอยู่ต้าจึงเรียกมีนอีกครั้ง มีนมีนถ้ารู้สึกตัวพูดอะไรหน่อยอือมีนตอบกลับเหมือนคนละเมอต้าถอนหายใจโล่งอกคนหมดแรงเริ่มมีสติก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ต้าโทรหายินโอเคเราโทรเลยตอนนี้เลยต้าทำท่าจะเปิดประตูห้องออกไปโทรศัพท์ก็นึกได้ว่าเทมอยู่ที่บ้านจึงโทรหายินภายในห้องแล้วได้ความว่ามินยังคงอยู่ในห้องผ่าตัด พอมีแรงมีนก็ค่อยๆลุกขึ้นนั่งรับช็อกโกแลตที่ต้าส่งมาให้เข้าปากอีกครั้ง ไปหาพี่มินกันเถอะพักอีกแป๊บนะมีนพยักหน้าเอนตัวพิงหัวเตียงหลับตาไล่ความอ่อนเพลีย เทมยังคงยืนรออยู่ที่หน้าประตูห้องที่ป้ายเขียนไว้ว่าทาราส่วนอีกห้องคือทาริน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงเมื่อเห็นต้าเดินออกมาก็รีบซักไซ เป็นไงมั่งไปโรงพยาบาลเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่งใบหน้าที่ขมวดคิ้วเคร่งเครียดของเทมฉายแวววิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ดีขึ้นแล้วค่ะแต่อีกเดี๋ยวจะไปให้หมอตรวจอีกทีถ้าหัวหน้ามีธุระไปทำก่อนก็ได้นะคะมินตื่นแล้วต้าพาไปไหว ไม่เป็นไรผมจะเป็นคนพามินไปหาหมอเองคำว่าดีขึ้นแล้วไม่ได้ช่วยให้เขาที่กำลังหงุดหงิดหายกังวลเมื่อเขายังไม่ได้เห็นหน้าหรือเสียงของคนป่วยเขาก็ไม่วางใจเลยผลักประตูสวนต้าเข้าไปเห็นมีนนั่งหลับตาพิงพนักหัวเตียงอยู่เทมค่อยโล่งใจรีบก้าวเข้าไปหาโดยไม่ได้สังเกตอะไรรอบๆตัว ต้าตกใจแต่ก็ไม่กล้าดึงดันหรือคัดค้านจนมากเกินไปเพราะกลัวจะถูกจับพิรุธจึงปล่อยเลยตามเลย มินเป็นไงบ้างพี่พาไปหาหมอนะมีนลืมตามองที่มือของตัวเองที่มีมือของเทมจับไว้แล้วเงยหน้าขึ้นสบตากับคนตรงหน้าที่สีหน้าตอนนี้ไม่สู้ดีนัก ผมไม่เป็นอะไรแล้วแค่น้ำตาลตกเองเสียงแผ่วเบาที่ยังตามมาด้วยรอยยิ้ม ยังไงก็ต้องไปนะมาเดี๋ยวพี่พาไปน้ำเสียงอ่อนโยนที่ไม่เหลือเขาของคนมาดเข้ม ตอนนี้สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่อาการของมีนแล้วต้ากับมีนรู้ดีว่าถ้ามีนนอนอีกสักสองสามชั่วโมงก็จะลุกปากเจ้ยแจ้วเจรจาได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ต้องเอาตัวรอดก่อนจะถูกจับได้เสียก่อนต้าชี้ไปรอบๆห้องที่มันไม่เหมือนห้องของคนที่ชอบเล่นดนตรีรวมทั้งรูปถ่ายต่างๆที่ตั้งและแขวนตามฝาผนัง รีบพยักพเยิดให้มีนตกปากรับคำแล้วรีบไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยขืนอยู่ต่อความลับของพวกเขาได้แตกแน่นอนและไม่ยากที่คนเป็นเพื่อนกันมามากกว่าสิบปีจะเข้าใจรีบคว้าแขนเทมพยุงตัวเองลุกขึ้น ไปกันเลยนะพี่ใบหน้าที่ซีดเซียวขึ้นสีขึ้นมาแล้วเล็กน้อยค่อยทำให้เทมคลายกังวลอยู่ได้บ้าง ภายในรถ เอส ยู วี ต้าส่งมือถือให้กับมีนแล้วส่งข้อความหา เอาไงดีตามน้ำไปก่อนบัตรประชาชนเอามาเปล่าเดี๋ยวเราไปติดต่อเคาน์เตอร์ให้ มีนจะพิมพ์ตอบกลับไปแต่แอร์ที่เย็นสบายภายในรถก็ทำให้เขาหลับไปอีกครั้ง ต้าเลยถือวิสาสรื้อค้นกระเป๋าเพื่อค้นหาบัตรประชาชน ภายในใจคิดว่าต้องชิงลงมือก่อนที่เทมจะจัดการทุกอย่าง พอถึงโรงพยาบาลต้าก็รีบลงจากรถเดินนำไปก่อน เทมที่เห็นว่ามีนยังคงหลับอยู่จึงลงมาเปิดประตูข้างที่มีนนั่ง เขย่าตัวเบาๆเพื่อให้รู้สึกตัว
มินมิน มีนลืมตาขึ้นมาก็เจอใบหน้าเคร่งที่คิ้วขมวดเป็นปม
ถึงแล้วไหวไหม มีนลุกขึ้นนั่งมองหน้าคนเป็นหัวหน้าไม่วางตา ขอบคุณนะครับที่มาส่งแต่จะดีกว่านี้ถ้าผมลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นพี่ยิ้ม
เทมยิ้มอ่อนให้มีนทันทีรอยยิ้มนี้อ่อนโยนกว่าทุกครั้งที่มีนเคยเห็นจากใบหน้าของเทมพาให้อาการง่วงซึมกลับกลายเป็นความยินดีและยิ้มอ่อนกลับไปเทมเองก็ห่อลงรอยยิ้มนี้จนเขาไม่อาจละสายตาได้
ต้าซึ่งเดินมาไกลพอสมควรแต่ไม่เห็นคนที่จะตามมาจึงเดินย้อนกลับไปและเห็นทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า เรื่องมันจะยุ่งเหยิงกว่าเดิมก็ตรงนี้แหละ ต้าทำได้แต่คิดในใจแต่ก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนเรียกอย่างหยอกล้อ มินเดินไหวไหมเอารถเข็นไหมหรือหัวหน้าจะอุ้มไปก็ได้นะคะ ไม่รู้จักอายคนตะโกนอยู่ได้แต่ด้วยความไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับเพื่อนสนิทจึงทำได้แค่มองค้อนออกไปเทมเองก็รีบทำหน้าให้กลับมานิ่งเฉย หลังจากตรวจแล้วหมอลงความเห็นว่าอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยหมอเลยให้น้ำเกลือแค่หมดขวดก็กลับบ้านได้ เสียงมือถือของเทมดังขึ้นขณะที่กำลังนั่งมองมีนให้น้ำเกลือหมายเลขที่หน้าจอขึ้นเป็นเบอร์ของบริษัทซึ่งน่าจะเป็นเรื่องด่วน พี่กลับไปเถอะผมไม่เป็นอะไรแล้วกลับไปเคลียร์งาน
ไปเถอะค่ะเดี๋ยวต้าอัปเดตอาการให้ เทมลังเลเพราะเขาห่วงมีนก็ห่วง ห่วงงานก็ห่วงจนคิ้วของเขาเริ่มขมวดเป็นปมอีกครั้งหันไปมองคนที่นอนอยู่บนเตียงอย่างชั่งใจในเมื่อคนป่วยก็มีหมอดูแลอยู่แล้วส่วนเขาควรกลับไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
ต้าถ้างั้นผมฝากทางนี้ด้วยนะเทมกำลังจะลุกจากไปมีนก็คว้าแขนเขาไว้จนเขาต้องหันกลับมามอง
อย่าลืมยิ้มก่อนเข้าบริษัทและหน้าตึงขนาดนี้เพื่อนๆจะคิดว่าผมตายแล้ว
เทมยื่นมือไปลูบผมคนตรงหน้าเบาๆพร้อมส่ายหัว เรานี่มันนะเห็นไหมหัวหน้าปากแจ๋วขนาดนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
เคพี่ไปก่อนนะมินต้ามีอะไรบอกผมด้วยนะ ระหว่างขับรถกลับบริษัทเขาคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเองวินาทีที่เห็นร่างของมีนทรุดลงใจของเขาก็หล่นวูบทิ้งทุกสิ่งอย่างที่ต้องสะสาง
วิตกกังวลผิดกับคราวก่อนที่พามาโรงพยาบาลเขาส่งเสร็จก็กลับมาเคลียร์งานได้ในทันทีแต่คราวนี้เขากับอาลัยอาวรณ์อยากจะอยู่เฝ้าจนน้ำเกลือหมดขวดเขาไม่เคยกล้าทิ้งงานแต่คราวนี้เขาเป็นห่วงจนลืมงานเขาคิดว่าเขาคงขาดใจถ้าไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนั้นอีก มีนที่นอนให้น้ำเกลืออยู่ก็ห่วงผู้เป็นพี่ชายไม่ได้ถึงแม้ยิมจะโทรมาบอกว่ามีนออกจากห้องผ่าตัดแล้วอยู่ห้อง ซี ซี ยู เพื่อดูอาการไม่เกินพรุ่งนี้ก็จะได้ย้ายไปอยู่ห้องพักฟื้น ต้ากลับก่อนก็ได้นะเดี๋ยวน้ำเกลือหมดเราจะไปอยู่เป็นเพื่อนที่มินเอง มีนบอกเพื่อนให้กลับบ้านเพราะเป็นห่วงต้าทิ้งรถไว้ที่บริษัทและแน่นอนว่าถ้าดึกกว่านี้เขาไม่อยากให้ต้านั่งแท็กซี่กลับคนเดียว
ไม่เราจะรอ ถ้างั้นต้าช่วยเราอย่างหนึ่ง อือว่ามา
ช่วยพายิมไปพักผ่อนที่บ้านทีพรุ่งนี้ค่อยให้มาใหม่คืนนี้อยู่เฝ้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ยังไงพี่มินก็อยู่กับหมอ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาอยู่เป็นเพื่อนนะกลับไปเถอะพรุ่งนี้ค่อยมา ไม่ได้ดิถ้ากลับใครจะอัปเดตอาการให้หัวหน้าต้าเอ่ยกึ่งหยอกล้อ ไปเลยอุ่ยหูแดงเขินเหรออาการแบบนี้ชอบเขาไปแล้วมั้ง ชอบแล้วยังไงต่อเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นใครมีนบอกเล่าด้วยสีหน้านิ่งเฉย
ก็บอกเขาไปสิ แต่มันใช่เวลาไหมความแตกกันพอดี เออก็จริง อ่ะอ่ะตอนนี้พักผ่อนก่อน ไปส่งยิมแล้วกลับบ้านไปเลยนะ เออ ต้าตอบด้วยเสียงลากยาว จบตอน Love Switch รักสลับตัวตอนที่สิบสามทารินทารา หลังงานแสดงจบลงตารางงานแสดงก็ว่างลง เหลืองานแสดงเล็กๆไม่กี่งานช่วงนี้เลยให้หยุดพักผ่อนกัน สองสาม วัน มีนยังคงอยู่เฝ้าพี่ชายอยู่ที่โรงพยาบาล การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีคนป่วยเองก็ฟื้นตัวได้ดีแต่คนเฝ้าก็ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง ให้แค่ยิมคอยไปเอาเสื้อผ้าของใช้มาให้แทน อาการล่าสุดที่ได้รับการอัปเดตจากมีน คือให้น้ำเกลือเสร็จแล้วอยู่ที่บ้าน และมีนก็ไม่เคยโทรหาหรือรายงานตัวใดๆกับเขาอีกมีเพียงแค่ต้าบอกว่าหายป่วยแล้วแต่มีอ่อนเพลียนิดหน่อย
หลังเลิกงานเขาก็ไปหามีนที่บ้านทุกวัน บางวันเฝ้าอยู่หน้าบ้านจนค่ำก็ยังไม่เห็นไฟในบ้านเปิดหรือมีใครกลับมา เขาอดห่วงไม่ได้ก็พยายามซักไซไล่เรียงเอากับต้าแต่ก็ไม่เคยได้คำตอบ จนกระทั่งวันนี้เขาเห็นเด็กชื่อยิมกำลังเดินหอบกระเป๋าออกมาจากบ้าน จึงลงไปถามยิมที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็โกหกไปว่ามาเอาของจะไปชลบุรี ส่วนสองพี่น้องไปก่อนหน้านี้แล้ว ยิมคิดว่าเขาคงโกหกได้เนียนสุดๆแต่หารู้ไม่ว่าขณะที่เขากำลังเรียกแท็กซี่รถ เอส ยู วี คันสีดำก็ขับตามไปเป้าหมายหยุดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลทำให้เทมใจหายอีกครั้งเขาพยายามวนหาที่จอดรถอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะได้ตามยิมไปให้ทันแต่ยิมคลาดสายตากับเขาไปเสียก่อน เทมไม่ยอมแพ้เข้าไปยังประชาสัมพันธ์เพื่อขอเยี่ยมผู้ป่วยเขาจำไม่ได้ว่าหนก่อนที่เขาพามินมาห้องฉุกเฉินชื่อจริงว่าอะไรพลันนึกได้ว่าที่หน้าประตูห้องนอนติดป้ายไว้ว่าทารา ผมขอเข้าเยี่ยมทาราบุญรัตนเดชาครับสักครู่นะคะตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยที่เข้าแอดมิดชื่อทาราบุญรัตนเดชานะคะ เออคือผมจำผิดครับทารินครับทารินบุญรัตนเดชาเป็นญาติคนไข้หรือเปล่าคะผมเป็นหัวหน้าเขาครับ
หลังจากแจ้งชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาว่าทางผู้ป่วยไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีรายชื่อที่แจ้งไว้เข้าเยี่ยมทำให้เทมหงุดหงิดอีกครั้งกำลังจะยอมแพ้หันหลังกลับก็เห็นผู้หญิงผมยาวป่าบ่าผมสีบลอนด์เทากำลังเดินเข้าลิฟต์ไปนั่นคือต้า ถึงขั้นแจ้งรายชื่อผู้เข้าเยี่ยมไว้ถ้าเขาเข้าไปถามต้าตรงๆต้าคงไม่บอกแน่ๆเขาอาศัยจังหวะที่คนกำลังเบียดกันเข้าไปในลิฟต์ต้าที่กำลังกดมือถือส่งข้อความหามินอยู่ก็ไม่ทันได้สังเกต
เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกเทมทำท่าว่าจะเดินไปอีกทางแต่สุดท้ายก็วกกลับมาสะกดรอยตามต้าไปต้ารู้สึกเหมือนมีใครตามมาจึงหยุดเดินก็เห็นมีคนกำลังเปิดประตูห้องผู้ป่วยอยู่จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วเดินต่อไปยังห้องพักผู้ป่วยที่มีป้ายหน้าห้องว่าทารินบุญรัตนเดชา
เทมแอบมองผ่านช่องกระจกเห็นฝาแฝดนั่งที่เก้าอี้คนหนึ่งและอีกคนนอนอยู่บนเตียงพร้อมกับอุปกรณ์การแพทย์รายล้อมรอบตัวดูลักษณะแล้วอาการป่วยน่าจะไม่น้อยแต่เขาแยกไม่ออกว่าเป็นใครปกติแล้วแฝดน้องจะสวมแว่นตาแต่วันนี้ทั้งคู่ไม่ได้สวมแว่นตาแววตาและรอยยิ้มที่สดใสก็ไม่มีปรากฏจากคนทั้งคู่อีกคนป่วยส่วนอีกคนน่าจะอดนอนแต่ถ้าให้เขาเดาเขาคิดว่าคนป่วยบนเตียงคือมิน
เพราะคงไม่มีคนป่วยคนไหนมีเวลามานั่งใส่คอนแทคเลนส์เทมทายถูกแต่เทมไม่ได้รู้เลยว่ามินที่เข้าใจไม่ใช่มินที่เขาตามหาเทมเตรียมผลักประตูเข้าไปแต่หมอก็มาเสียก่อนเขาถอยออกเพื่อให้หมอเข้าไป เขาจึงแอบฟังอยู่ด้านนอกเงียบๆจับใจความได้ว่าผ่าตัดหัวใจเทมใจหายเขาไม่เคยรู้เลยว่ามินป่วยขนาดนี้ก่อนจะถอยออกให้หมอที่กำลังเตรียมตัวจะออกจากห้องก็เห็นข้อมือซ้ายที่ใส่ปลอกข้อมืออยู่เสมอกำลังยกมือไหว้ขอบคุณเขาตะลึงอีกครั้งเกิดความรู้สึกสับสนเขาแย่ชนิดที่ว่าแยกไม่ออกเลยว่าคนที่เขากำลังเป็นห่วงอยู่ตอนนี้คือคนไหนเขาจึงกลับไปตั้งหลักขณะขับรถก็นึกถึงวันที่ไปรับยิมยิมเองก็เผลอเรียกชื่อมีนตอนนั้นเขาแค่นึกว่ายิมจำผิดแต่เป็นเขาเองที่โดนเด็กพวกนี้หลอก
พอถึงบ้านเขาก็เปิดไอจีของสองพี่น้องฝาแฝดเขาเลือกเปิดของทารินก่อนช่วงสี่สัปดาห์มานี้ไม่มีการอัปเดตใดๆเขาจึงสไลด์หน้าจอดูภาพเก่าภาพเก่าหยุดอยู่ที่ภาพคู่ของฝาแฝดคนสวมแว่นตาผมดำยาวจนมัดได้อีกคนผมสีเทาพลางนึกถึงภาพลักษณ์ปัจจุบันของทั้งสองที่ตอนนี้ทั้งสีผมและผมเหมือนกันเขาแคปหน้าจอรูปนั้นไว้แล้วเปิดไอจีของทารา
อัปเดตล่าสุดเมื่อสามสัปดาห์ก่อน เป็นคลิปสั้นๆ ได้เวลาตัดผมสักทีเพื่อนๆแยกผมกับพี่ไม่ออกแล้วใช่ไหมผมมีความลับจะบอกนี่ผมมีข้างซ้ายส่วนพี่ชายขี้เก๊กมีข้างขวา แฝดคนน้องพูดพลางยกมือข้างซ้ายที่สวมปลอกข้อมือดึงเสื้อออก เปิดปานที่หน้าอกข้างซ้ายให้ดูเป็นปานคล้ายรูปปลาคู่ และแกล้งไปดึงเสื้อพี่ชายที่กำลังทำหน้าตายู่ยี่แบบไม่อยากเล่นด้วย เขาเคยเห็นปานนั้นครั้งหนึ่งตอนที่ช่วยปั๊มหัวใจให้มินแต่เหมือนว่าตอนนั้นมันจะอยู่ด้านขวา แต่รอยยิ้มของคนในคลิปทำให้รู้ทันทีว่าคนที่ชอบยิ้มคือมีนเจ้าของข้อมือซ้ายที่สวมปลอกข้อมือไว้ตลอดเวลา เขาสับสนเป็นไปไม่ได้ที่ฝาแฝดจะกล้าสลับตัวกันมาทำงาน
เทมสไลด์หน้าจอมือถือไปอีกก็เจอภาพข้อมือที่ใส่ wristband เหมือนกันสามคนก็นึกถึงตอนที่เจอกับแฝดน้องกับต้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งสามมี wristband เหมือนกันเขาหยุดอยู่แค่นั้นนั่งทบทวนว่าเขาเจอมีนครั้งแรกคือเมื่อไหร่
แล้วก็พบความโง่เขลาของตัวเองฝาแฝดนิสัยค่อนข้างแตกต่างแยกออกได้ง่ายๆเขาหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนเหมือนแผนผัง นิสัยเงียบสุขุมรับฟังและเชื่อฟังไม่เถียงแล้ววงกลมไว้นิสัยร่าเริงยิ้มง่ายต่อล้อต่อเถียงชอบเอาชนะแล้วก็วาดวงกลมล้อมตัวอักษรไว้อีกวง คำว่าใส่ริสแบนเพิ่มขึ้นที่หน้ากระดาษพร้อมลูกศรโยงไปหาทั้งสองวงกลมใส่ปลอกข้อมือโยงลูกศรไปหาวงกลมของฝั่งนิสัยร่าเริงแผ่นกระดาษตอกย้ำความโง่ของเขาอีกครั้ง คนที่มาทำงานกับเขาคือทาราจริงๆใครที่ไหนจะไปคิดว่าจะมีคนกล้าทำอะไรแบบนี้มีเหตุผลอะไรกันถึงทำให้ทั้งสองคนยอมเสี่ยง อารมณ์คู่กรุ่นประเดประดังเข้ามาจนยากจะสงบเขาไม่กล้าจะบอกเรื่องนี้กับใครแต่เขาขอดูแบบเงียบๆว่าฝาแฝดจะมาไม้ไหนและต้องการอะไรกันแน่
ขณะที่มีนเฝ้าพี่ชายอยู่ที่โรงพยาบาลมีนก็ไม่เคยเข้าบริษัทหรือโทรแจ้งคนที่ได้ชื่อว่าหัวหน้าเลยกว่าตัวมีนจะยอมเข้าไปบริษัทก็ปาไปเป็นสัปดาห์โดยให้ต้าอยู่รับหน้าแทนงานที่มีนทำถ้าไม่มีงานแสดงก็นัดกันมาซ้อมกันเป็นรอบๆถ้าใครอยากมาทุกวันก็มาได้
มาได้สักทีนะแล้วก็เล่นไม่โทรบอกหัวหน้าเลยก็มาแล้วนี่ไงบ่นจัง มินไปหาผมที่ห้องหน่อยเสียงเข้มเรียกไม่ต้องเห็นหน้ามีนก็รู้ทันทีว่าใคร ครับ เฮ้อจะโดนอะไรวะเนี่ยมีนบ่นในใจแต่ก็พอรู้ตัวดีแต่จะโทษใครได้ต้องโทษตัวเองที่หยุดยาวแบบไม่บอกกล่าว
ภายในห้องพักวินาทีที่เทมเห็นหน้ามีน จุดจุดจุดอารมณ์โกรธที่คุกรุ่นมาหลายวันก็ผ่อนคลายลงเขาคิดถึงดวงตาสดใสที่เหมือนมีดาวดวงเล็กๆหลายๆดวงในดวงตาของมีนคิดถึงกลิ่นกายที่ทำให้เขาสบายใจรวมถึงจูบที่เขายังอาลัยอาวรณ์ไม่หายแต่วันนี้เขาจำเป็นต้องว่ากล่าวตักเตือนไม่อย่างนั้นคนอื่นจะเอาเป็นแบบอย่าง ป่วยเหรอทำไมไม่โทรบอกผมมีนชะงักไปคำเรียกแทนตัวของเทมก่อนหน้านี้เขาเห็นว่าเทมเรียกแทนตัวเองว่าพี่เมื่อคิดได้ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไรเขาหายไปเป็นอาทิตย์คนเป็นหัวหน้าก็ต้องมีโกรธบ้าง
ครับผมขอโทษ เทมสำรวจคนตรงหน้าที่สวมปลอกข้อมือไว้ข้างซ้าย ใบหน้าที่เคยเปื้อนยิ้มตอนนี้ไม่เหลือความสดใสอยู่เช่นเคย คราวหน้าก็แจ้งผมก่อน ผมจะได้ชี้แจงเบื้องบนถูก เสียงที่แข็งก็อ่อนลงยังไงเขาก็อยากเห็นใบหน้าที่เปื้อนยิ้มมากกว่า ครับผม ภายในห้องเงียบลงอยู่ครู่ พี่ เออ หัวหน้าครับ ผมไปได้ยัง มีนคิดว่าเขาไม่ควรเรียกเทมว่าพี่ควรแสดงความเคารพสักหน่อย ไปไหนก็ไป เทมค่อยๆผ่อนลมหายใจเพื่อคลายรู้สึกหงุดหงิดที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งที่ได้ยินว่ามีนเรียกเขาว่าหัวหน้า อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่ Read อะไรและดาวน์โหลด E-book ได้ที่แอปพลิเคชันเมฟกดตรงเพิ่มเติมจะเจอลิงก์ให้ดาวน์โหลดค่ะ